เปิดแอร์แล้วแอร์มีกลิ่นอับเกิดจากอะไรครับแก้ไขอย่างไรวันนี้อาร์มมีคำตอบครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆร้านแอร์นะครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนแน่นอนสำหรับการรับโทรศัพท์เพราะว่านะครับโทรเข้ามาว่าถามเฮ้ยตอนนี้แอร์มีกลิ่นอับเย็นปกตินะมันเกิดจากอะไรอ่ะแล้วเราจะแก้ยังไง ผมคิดว่าหลายๆร้านแอร์ไม่ได้หยุดได้หย่อนแล้วครับสำหรับ คำตอบที่เราต้องตอบกับลูกค้าประมาณนี้นะครับผมเลยทำคลิปวิดีโอนะครับ บอกถึงเรื่องปัญหาว่าเราจะแก้ไขอย่างไรและทำให้อากาศภายในห้องคุณนะครับบริสุทธิ์มากขึ้นอีกยิ่งด้วยนะครับเพราะว่าการแก้ไขเนี่ยจะทำให้ไม่ให้ปัญหาเหล่านี้กลับมาและทำให้ปัญหาเหล่านี้ไม่มากวนใจคุณอีกต่อไปถ้าคุณแก้ไขวิธีตามนี้ครับ1ครับเปิดระบายอากาศภายในห้อง การเปิดระบายอากาศภายในห้องนะครับทำให้เกิดเอาอากาศใหม่นะครับที่เราหายใจซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยภายในห้องเนี่ยให้มันออกไปถ่ายเทด้านนอกครับแล้วนำอากาศใหม่เนี่ยเข้ามาหมุนเวียนภายในห้องครับเพราะการหายใจอากาศเก่าๆอยู่นะครับมันทำให้เราหายใจอยู่เนี่ยออกซิเจนภายในห้องเนี่ยมันลดลงครับพอออกซิเจนภายในห้องมันลดลงนะครับทำให้เกิดแบคทีเรียความชื้นต่างๆเนี่ยสะสมไม่เกิดการถ่ายเทเหมือนน้ำคลองอะครับลองดูน้ำคลองถ้าน้ำนิ่งๆเนี่ยสังเกตได้เลยว่าน้ำเนี่ยนะครับจะเน่าจะเสียนะครับแต่ถ้าน้ำเกิดการไหลหมุนเวียนเนี่ยนะครับรับรองว่าน้ำเนี่ยไม่ได้เน่าไม่ได้เสียแน่นอนนะครับหลักการคล้ายๆกันครับดังนั้นคุณต้องกลับไปแก้เรื่องการเปิดระบายอากาศภายในห้องครับและเรื่องที่2ครับปลอกหมอนที่นอนผ้าห่มควรมีการนำออกมาตากแดดผึ่งแดดนะครับแล้วก็ซักครับซักอย่างน้อยนะครับผมแนะนำให้1เดือนครับ1เดือนคุณซักทีเพราะว่าเรานอนนะครับบางที เหงื่อใครนะครับเวลาในออกตอนกลางคืนเนี่ยเรานอนเราห่มผ้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าผิวหนังที่มันสัมผัสกับผ้าเนี่ยมันก็สะสมกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับบางทีเรา เวลาซักเนี่ยมันน้อยพอเวลาซักน้อยเนี่ยเกิดการสะสมของพวกนี้ที่ผ้านะครับมันก็ก่อให้เกิดพวกแบคทีเรียการสะสมนะครับพอเกิดการสะสมทำให้กลิ่นเนี่ยนะครับวนไปที่แอร์มันก็หมุนเวียนหมุนเวียนแอร์พวกแบคทีเรียพวกนี้ก็ไปสะสมนะครับบางทีเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับเพราะว่าแบคทีเรียมันเล็กมากพอมันหมุนเวียนเป่าออกมามันทำให้แบคทีเรียที่สะสมจากที่นอนไปสู่ตัวแอร์จากตัวแอร์เป่าออกมานั่นเป็นสาเหตุอันดับ2ครับและ3ครับผมแนะนำนะครับให้ทาแป้งในห้องน้ำให้เสร็จนะครับอย่ามาทาข้างนอกโซนที่แอร์อยู่นะครับเพราะว่าเรามาทาข้างนอกในโซนที่แอร์อยู่เนี่ยแอร์มันก็ดูดฝุ่นพวกแป้งนะครับเข้าไปสะสมภายในคอยล์เย็นพอสะสมภายในคอยล์เย็นเนี่ยนะครับตามพัดลมตามแผงรังผึ้งเนี่ยทำให้คุณต้องล้างแอร์เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะมันจะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับอันดับแรกเลยนะครับอันดับ2ครับเพราะฝุ่นพวกนี้ไปสะสมมากๆนะครับทำให้คอยล์เย็นของคุณเนี่ยกับน้ำที่มีอยู่ในคอยล์เย็นนะครับก่อรวมตัวรวมกันนะครับก่อให้เกิดแบคทีเรียนะครับพอก่อให้เกิดแบคทีเรียเนี่ยมันก็เป่าลมที่มีกลิ่นอับชื้นพวกนี้ออกมานะครับทำให้เป็นกลิ่นอีกหนึ่งสาเหตุเช่นเดียวกันครับ และ 4 ครับ ก่อนท่านปิดแอร์นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก่อนสัก1ชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้ก็ดีนะครับ แนะนำให้เปิดเป็นโหมดแฟน คือการเป่าลมเย็นออกมาทิ้งเพียงอย่างเดียว แอร์มันจะมีโหมดแฟนนะครับ ที่เป่าลมเย็นออกมาทิ้งเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ทำความเย็นนะครับ เพียงเป่าลมทำงานเหมือนโหมดพัดลม โหมดนี้ดียังไงครับ ผมแนะนำให้ใช้ เพราะว่าการเป่าโหมดนี้คือทำให้รังผึ้งเนี่ยมันแห้งก่อนปิดเครื่องนะครับ สมมุติเราไม่ใช้โหมดนี้นะครับ แผงคุณเนี่ยมันก็จะเกิดหยดน้ำที่มีคาอยู่ในถาดเนี่ยไม่แห้งนะครับ พอไม่แห้งเนี่ยเหมือนผ้าที่เราไม่ได้ตากแดด พอเราไม่ได้ตากแดดเนี่ยเดี๋ยวผ้าอับชื้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าผ้าเนี่ยมันเกิดการตากแดดหรือเป่าลมเนี่ยเกิดการแห้งเร็วทันเนี่ยหมายความว่าทำให้แอร์คุณนั้นน่ะเปรียบเสมือนการผ้าแห้ง พอแห้งเสร็จทำให้เกิดกลิ่นพวกนี้มันจะไม่มีกลิ่น มันจะไม่มีกลิ่นอับภายในแอร์ครับ ผมจึงแนะนำให้ท่านเปิดโหมดพัดลมครับก่อนการปิดเครื่องสักครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยๆ จะทำให้แอร์คุณนะครับ 1 ประหยัดไฟด้วย 2 กลิ่นอับจะไม่มีอย่างแน่นอนครับ ก็ผมได้สรุปมาประมาณ 4 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ถ้าคุณได้ทำตามนี้นะครับ ผมรับรองนะครับ กลิ่นเนี่ยมันจะไม่มีตามกลับมาให้คุณอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้ายังเป็นพฤติกรรมเดิมๆนะครับ ต่อให้คุณล้างแอร์แล้ว ผมรับรองว่าหายครับ แต่หายเพียงไม่กี่วัน ถ้าพฤติกรรมเดิมๆอยู่ยังทำเหมือนเดิมอยู่ กลิ่นก็จะกลับมาภายในไม่ช้าอย่างแน่นอนครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ยังไงขอบคุณที่ติดตาม Armชวนคุยครับ